ใช่ค่ะ
จากดอยอินทนนท์ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศหนาวที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะเปลี่ยนจุดบ้างนะคะเป็นดอยผาฮี้จังหวัดเชียงรายค่ะโดยนักท่องเที่ยวได้ใช้โอกาสวันหยุดสุดสัปดาห์เที่ยวชมความงามของดอยผาฮี้จังหวัดเชียงรายท่ามกลางอากาศเย็นสบาย สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะแหล่งท่องเที่ยวทางภาคเหนือถือว่าเป็นเป้าหมายของใครหลายๆคนมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมความสวยงามของธรรมชาติบนดอยผาฮี้จุดเช็คอินชมวิวทะเลหมอกยอดนิยมของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งดอยผาฮี้ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายค่ะไม่หนาวจัดช่วงเช้าวัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสท้องฟ้าโปร่งบรรยากาศเป็นใจนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปพักแรมค้างคืนบนดอยผาฮี้นอกจากจะได้ประทับใจกับทะเลหมอกและธรรมชาติที่สวยงามแล้วค่ะก็ยังสามารถร่วมกันจิบชากาแฟร้อนท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นค่ะ
ทางด้านของนายณรงค์ศักดิ์สนสุรัตน์ค่ะ นักท่องเที่ยวจากจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งเดินทางไปท่องเที่ยวพักแรมค้างคืนบนดอยผาฮี้เป็นครั้งแรก บอกว่าบรรยากาศเช้านี้สดชื่นมาก ตื่นมาตอนหกโมงเช้าค่ะ แสงอาทิตย์สวยมาก หมอกกำลังมา ช่วงนี้ก็กำลังหนาว ใครที่ยังไม่ได้มาสัมผัสความสวยงามบนดอยผาฮี้ แนะนำว่าให้มาค่ะ นอกจากจะได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว ยังจะได้ดริปกาแฟคุณภาพดี ซึ่งต้องบอกว่ากาแฟของดอยผาฮี้นั้นอร่อยมากตนได้ชิมครั้งแรกก็ติดใจเลย จึงอยากใช้โอกาสนี้ค่ะ เชิญชวนคนไทยให้มาเที่ยวเมืองไทยด้วยกัน มันสวยงามจริงๆนะคะเนี่ย
คุณ คุณวรลักษณ์